ครับผมก็สวัสดี เอฟ ซี เนาะครับผม ก็ เอฟ ซี คนใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อสิบ่พลาดข่าวสารดีๆหรือแนวทางเด็ดๆเนาะครับ ก็ตอนนี้พระอาจารย์เพิ่นได้ย่อยน้ำมนต์ อยู่เทิงเขาเนาะครับนี่ครับ ย่อยน้ำมนต์อยู่เทิงเขาเนาะครับ เดี๋ยวไปเบิ่ง แนวทางเนาะครับแนวทางหยดน้ำตาลเทียนเนาะครับว่าสีใดแนวทางตัวใดเนาะครับ ถ้าเสียงเบาเสียงค่อยก็ขอโทษขออภัย เอฟ ซี ด้วยครับเด้อพอดีว่าอาจารย์เพิ่นทำพิธีอยู่เนาะครับ ครับผมเดี๋ยวตามไปเบิ่งพร้อมๆกันเนาะครับว่าสีได้ แนวทางตัวใดครับผม
โอ้ต้องพิจารณาเบิ่งดีๆเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ผู้ใดเห็นตัวใดก็ได้ โอ้แต่น้ำเพิ่นวน เมื่ออาจารย์ก็บ่ได้ขยับไปไสเด้อครับเด้อยังอยู่ที่อยู่ที่เดิมครับผม เขายังตั้งมั่นอยู่กับ ปากบ่อครับผมยังจับอยู่นิ่งเลยครับผม ก็ปล่อยให้เพิ่น เฮ็ดขึ้นให้เองเป็นอักขระเป็นตัวเลขแนวทาง งวดวันที่หนึ่งกันยายนนี่แหละครับผมหนึ่งกันยายน หกสี่นะครับเนาะว่าสิได้ตัวใดก็ เดี๋ยวสิให้อาจารย์สรุปให้อีกรอบหนึ่งว่าสิเป็นตัวใดได้ตัวใด แต่มื้อนี้ก็บรรยากาศดีดีครับผม ว่าจะมาขอโชคขอลาภนำปู่ ทางธรรมนี่
คุ้มยากเลยกดเป็นงูเลยป่ะ
อืม
เป็นงูกดเป็นงูเลย
อืมเป็นงูอีหลี นะเป็นโยก โยกเองนะครับเด้อบ่มีผู้ใดไปเฮ็ดหยังต้องน้ำเลยเด้อนี่ ไม่มีใครไปจับต้องน้ำเลย
หายมันปูเอ้ยสุดท้ายหายมาดูขดมาบ่เป็นได้ยังนี่ ขดดูให้ลูกหลานเห็นดู ศักดิ์สิทธิ์อยู่จริงเนี่ย เป็นเลขสองสามตัวดู คุ้มยากคุ้มทีกันเลย คุ้มงูคุ้มค้างกันเลย
แต่ว่าเป็นภูมิงูเลยเนาะครับทาง
อืมแม่นทำงู
ทำงู อ๋อเพิ่นเฮ็ดได้เนาะเพิ่นเฮ็ดเป็นคด เป็นเลื่อยไป แต่แต่ตัวผู้น่ะวนนะครับเด้อทางผู้น่ะวน หมุนวนแต่ตัวนี้เป็น เป็นยึกยักเป็นเป็นคล้ายๆงูเลื่อยนี่แหละ
ตรงหัวเพิ่นจะกดเลย
อันนี้ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับ ก็ลองพิจารณาเบิ่งว่าผู้ใดเห็นตัวใด ตอนนี้ตัวเลขกำลังจะหมุนหมุนมาให้ บ่หกกับเก้าครับผมที่เราเห็นอยู่นี่หกกับเก้า แต่เลขห้าเลขห้านี้ชัดเจนครับผมเลขห้าชัดมาก
สุดไป ไปสุดดู สุดยัง
โอ้เพิ่นคือเฮ็ดได้ครับนี่
สุดแล้ว
ที่เห็นอยู่ก็มี มีแปดบ่ครับอาจารย์
แปดสองแปดสอง
แปดสองครับ
สองตัวแปดสอง ตอนแรกแปดสองเลย พุ่น
เอาตัวนี้ผมคือเห็นคือเก้าห้าแต่อาจารย์นี่นี่
บ่ อืมอืมเนี่ยมึง
นี่นี่นี่สองตัวนี่ข้างกันนี่
เอาเด้อไม่ขาดบ่
ครับ
เดี๋ยวจะขาดนะ
อ๋อมันขาดขาดออกมาแล้ว ใช่แล้ววันนี้
วางขุด อืมนี่ โอ้ย
โอ้ยผมมักแต่ตัวนั้นแหละมาจับคู่กันพอดีเลยนี่
นะ เท่าเลย มันกินนะ
อยู่ไหนแล้วครับอาจารย์คืออยู่ในเด้
ว่าเท้าลงถึงนะ
อ๋ออยู่อยู่ในในพุ่นนะ
มันกินนะ มันนี่นะ นะ
ผมก็ว่าเป็นหกกับเป็นเก้าแล้วอยู่ข้างในพุ่นนะ
อันนี้ว่าสอง
สองบ่
สองแปดอยู่
อ๋อมันมันเป็นทางนี้
นั่น
มันเป็นกลับกัน
นี่
เนี่ยอ๋อนี่เห็นแล้วนี่เห็นชัดเลยนี่ เป็นเลขสองเท้ากระจกเบิ่ง
แปดได้ที่แปดที่
แปดตัวใดครับอาจารย์
แปดนี่พวกโคตรทางนี่ที่ว่าหางนี่แหละ มาสิ
โอ้เห็นแล้วแล้วแดดมาเลยบาดนี้ฮ้อนแล้วบาดที่นี่
คิดมากที่แหละแปดมากที่แหละ มันมาใช่
อ๋อมีแปดแต่อยู่พุ่นเดี๋ยวอาจารย์เห็นตัวใดนั่นนะผมก็เห็นแต่นี่ตัวนั้น
ชุดไม่ได้ชุดได้แตก
หาเก้าอยู่น้ำกันนะงามๆนะเก้าหา อันนั้นก็แปด นี่มาแบบนี้เป็นหกด้วยครับอาจารย์มันห้าหกด้วยนะนะ
เนาะจับเลยกัน
ห้าหกหกห้านะครับ
ไปญาติเบิ่งเขา
เออพิจารณาเอาเด้อครับเด้อผู้ใดเห็นเป็นตัวใดครับบัดนี้นี่
หกขาเนาะ
ครับแม่นหกห้ากับเก้าห้าเมื่อกี้นี่มันหมุนมา
นี่นี่จะเป็นเก้าว่ะ เก้าแปดห้า แปดเก้าแปดห้า
เอาบัดนี้
เก้าแปดห้าหรือแปดหกล่างสองล่างแปดสองว่ะอ่ะ
เก้าแปดห้า
แปดหกอ่ะ
แปดหก
ล่างล่างล่างสองแปด
เก้า ล่างสองแปดบนบนยังอาจารย์ว่าย้ำไหม
ล่างสองแปด
เก้าแปดห้า
นะ
เก้าแปดห้า
เก้าแปดห้า
ครับ
เอาถ้าฟังในคลิปเด้อครับเด้อเพราะว่าก้าวก็สมองบ่ดี
นี่ ทางที่ไปไปไปเองเด้อไทยมึงสิได้หินนี่หูจักได้นี่
ครับ
ครับ
เพิ่นมาเอง
ค่ะ มาถ่ายตรงไหนนี่เด้อนี่เด้อเบ้าแนวดีเด้อเป็นเองเด้อล่ะ
อาจารย์ เป็นเบ้า
เป็นเบา
รับไม่เองเป็นเองนี่ล่ะบ่เฮ็ดนี่ล่ะ
เบ้าเสด็จ
มันขึ้นครับล่ะ
ถ้ายามคืนนี่ผมว่าคักอยู่เป็นหยังคือมายามคืนบ่ได้มันมันอยู่ไกล
ไม่ไกล
เรื่องผมอยู่ไกลกับอาจารย์เพราะมันได้ถ้าอยู่ไกลอาจารย์นี่ผมว่าผมพาไปเอาอยู่กลางปราสาทเด้อาจารย์เด้
ครับผมก็ใช้พิ พิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผม
นะครับผม
เบิ่งสิเป็น
ช่องเราจัดขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับผม
เป็นเบ้า อ๋อข้างใน เลิกบ่ครับอาจารย์นี่
ครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งไกลๆนะครับ
ซองเบิ่งเลยเด้อครับเด้อบัดนี้
มันเป็น เป็นเบ้าเบ้าโค้งเหรอเขากินน้ำนี่นะ
อ๋อบ่
เบ้าเบ้า
บ่เก่า อ่ะครับผมถ้า เอฟ ซี ท่านไหนที่ว่าเข้ามาแล้วถ้าชอบคลิป
ครับผมนี่ก็เป็น คำ ที่ว่าให้เป็นแนวทางกับ เอฟ ซี นะครับผม ครับ เอฟ ซี คนใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อสิบ่พลาดข่าวสารดีๆหรือแนวทางเด็ดๆนะครับผมจากช่องโชคพารวยนะครับ นี่ก็เป็นถ้ำเก่านะครับ ครับผมก็พามาเบิ่งบรรยากาศนะครับ ถ้ำมันเป็นถ้ำ นกนะครับถ้ำนกกับถ้ำงูนะครับ โชคกับพึ่งเขามาเทียแรกนะครับ กะ เว้าผิดเว้าถือกะ ขอโทษขออภัยด้วยครับเด้อ เอฟ ซี ครับผมกะฝากไว้ โชคพารวยอีกช่องหนึ่งนะครับ ครับผม ครับคลิปนี้โชคก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเนาะสวัสดีครับ